ฮัลโหล
เห็นว่าไปแจ้งความใช่ไหมคะน้อง
แจ้งความอะไรคะ
อยากอยู่ไม่สุขใช่ไหมคะไม่ได้ว่ากลัวนะคะเชิญแจ้งไปเลยค่ะถ้าอยากจะหาเรื่องใส่ตัวต้องระวังนะคะถ้าอยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ
หาเรื่องใส่ตัวอะไรกันคะหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะคะขอเตือนไว้ก่อนค่ะ
สุดยอด แม่งละลานแต่ละข้อความ พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนอีเด็กใจแตกอีชั่วบ้าผู้ชายโอ้โห สารพัดสารเพชีวิต
จากคลิปเรื่องราวสุดอลเวงของมนุษย์ป้าและน้องกิฟเด็กผู้หญิงวัย 14 ปีพลเมืองดีที่ให้ข้อมูลของคนร้ายมาจนเป็นที่มาของการจับคนร้ายและนำรหัสที่โดนโกงกลับคืนมาได้
น้องเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะว่างมากเลยทำปากมากนักหรือไงชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเนี่ย
หลังจากนั้นไม่นานครับทุกคนน้องกิฟพลเมืองดีคนนี้ก็โดนมนุษย์ป้ารังควานใส่ร้ายระรานรังแกสารพัดจนชีวิตเนี่ยแทบอยู่ไม่เป็นสุขเลยนะครับ
ฉันก็อยู่ของฉันดีๆไม่เคยไปละลานใครนะคะ
ครับแต่ว่าผมมีข้อมูลนะครับเขาอัดคลิปวิดีโอตอนที่คุณป้าโทรมานะครับ
อย่างที่ทุกคนได้เห็นในต้นคลิปไปแล้วและที่สำคัญครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปก่อนหน้านี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดก่อนมาดูคลิปนี้นะครับและในคลิปนี้เราได้ทำการแจ้งความดำเนินคดีและได้หมายจับพร้อมกับหมายค้นมันเรียบร้อยแล้วเรานัดแนะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อบุกจับตัวมนุษย์ป้าถึงบ้านเพื่อลากคอมันเข้าคุกเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงก่อนที่คุณจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับน้องกิฟ
ฮัลโหลค่ะ
น้องกิฟเดี๋ยวถือสายรอแป๊บหนึ่งนะพี่ก็ขอโทรหาผู้เสียหายอีกคนนึงก่อนนะ ฮัลโหลครับน้องภูมาตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยบักก๊อตเอยกับอีป้าเอยได้ทักไปโทรหาละลานน้องภูมาอีกไหม
ฮัลโหลครับ ไม่นะครับ
ไม่มีแบบโทรเข้าไปก่อกวนเลยใช่ไหมไม่มีเงียบนิ่งเลยเนาะ
ครับ
อ๋อแสดงว่ามันเหมือนกวนโทรไปละลานเฉพาะน้องกิฟหลักๆว่ะคือตอนนี้ลองโทรถามผู้เสียหายคนอื่นๆ 7-8 คนที่มันไปโกงเขาบักก๊อตอ่ะมันก็ไม่มีใครที่มันแบบไปละลานนะนอกจากน้องกิฟตอนนี้หลักๆเลยอ่ะคือแรกๆอาจจะมีละลานคนอื่นบ้างมีปะปายแต่ช่วงหลังมาเนี้ยหลังจากที่เราโทรไปด่ามันครั้งก่อนหน้านี้แล้วอ่ะก็ไม่มีอีกเลยนะจะมีแค่น้องกิฟที่เราหนักๆอ่ะเหมือนน้องกิฟอยู่ใกล้บ้านแล้วมันโกรธน้องกิฟจัดมากหรือเปล่าวะน้องภูมาครับอย่างนั้นแค่นี้นะครับ
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ น้องกิฟเหมือนจะมีเฉพาะเคสน้องกิฟเลยว่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีป้าโอละเวงว่ะคือไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายมาถึงจุดนี้จริงๆนะคือมันเกิดจากความผิดพลาดของการเปิดเผยคนที่ให้เบาะแสหรือพลเมืองดีเลยอะไม่งั้นเรื่องแบบนี้มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีป้านี่ก็จะไม่รู้ว่ากิฟแม่งเป็นคนออกมาพูดเรื่องนี้แล้วทำให้อีป้าแม่งต้องแบบโดนจับอะมันควรแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตได้แล้วตั้งแต่วันที่มีปัญหาวันแรกอะไม่ควรที่จะต้องมาแบบคุยกันเรื่องนี้อีกแล้วเพราะเรื่องแม่งมันควรจะจบไปแล้วอีหานี่แม่งก็ไม่สำนึกกับมึงคือคนเรามันเฮี้ยนี่มันก็คือเฮี้ยนะไม่สำนึกก็คือไม่สำนึกนะน้องกิฟก็คือแจ้งความไว้แล้วคุณพ่อก็คือดำเนินคดีไปแล้ว
ได้ค่ะ
อย่างนี้ก็คือตอนนี้พี่ว่าเรื่องนี้นะคุกอ่ะจะเป็นคำตอบเดียวของคนประเภทนี้จริงๆคือเราไม่เคยเชื่อว่าคนคนหนึ่งอ่ะควรได้รับโอกาสแต่วันนี้คือพอมาเจอ เรื่องแบบเนี้ยคำตอบเลยชัดเจนมากว่าไม่ใช่ทุกคนจริงๆว่ะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือบางคนแม่งคือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆนะเว้ยคือมันต้องโดนจับไปกี่รอบอะแล้วหลังจากนั้นทุกๆครั้งเมื่อเรื่องนั้นมันจบแม่งมันก็ยังทำแบบนี้อีกเหมือนเดิมอะทุกคนดูนะครับนี่ไม่ใช่ความผิดของใครที่แม่งแบบอีป้านี่จะต้องโดนแบบนี้นะมึงอย่ามาเข้าข้างคนผิดอีหานี่คือแบบสุดจะทนจริงๆไม่มีใครเกินไม่มีมนุษย์คนไหนแม่งแบบหยาบไปกว่าอีมนุษย์ป้าคนนี้อีกแล้วอ่ะ อะอย่างนั้นก็ให้มันเป็นตามกระบวนการทางกฎหมายน้องกิฟก็รอคุณพ่อประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานแล้วก็คุยกันบ่อยๆกับตำรวจนะครับแล้วก็หมายจับออกเมื่อไหร่บอกพี่กันด้วยพี่จะดิ่งไปหาน้องกิฟทันทีเลยอีนี่แม่งสุดจะทนต้องอยู่ในคุกทั้งป้าทั้งหลานเลยอีเวนนี่เจอคนแบบนี้มันน่าหงุดหงิดอ่ะ
ค่ะพี่ ได้ พี่แกสนใจมากับหนูไหมครับคดีมันเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วอะตอนนี้มีหมายเรียกไปแล้วค่ะต่อไปก็น่าจะเป็นหมายจับออกมาแล้วพี่แกสนใจมากับหนูไหม
ฮะ สนใจแน่นอนครับยังไงถ้าเกิดว่าหมายจับออกเมื่อไหร่บอกพี่แกเลยพี่แกจะไปทันทีเลยเดี๋ยวจะไปหาน้องกิฟเดี๋ยวเจอกันเรื่องนี้อีหานี้อยากเห็นหน้ามันมากสรุปก็คือพวกเราประชาชนทุกคนในโลกครับเราไม่สามารถที่จะทำให้โลกนี้มันปราศจากคนโกงได้เราต้องอยู่กับมันเราต้องเรียนรู้กับคนพวกนี้เพื่อป้องกันตัวเองปกป้องตัวเองเว้ยผมและผู้เสียหายน้องกิฟพลเมืองดีอย่างน้องกิฟจะต้องมาชิบหายจะต้องมาซวยจะต้องมาโดนพวกเหี้ยเนี้ยมันคอยลาวีคนที่เหี้ยแบบเนี้ยมันควรมาอยู่ในคุกเว้ยเดี๋ยวยังไงพี่ก็จะลองปรึกษาทนายดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวหมายจับออกเมื่อไหร่เราจะบวกทันทีโอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
ได้
ก็ตอนนี้ดำเนินคดีเราแจ้งความไปแล้วนี่ก็เดี๋ยวรอให้มันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าอีนี่แม่งเหลี่ยมอีนี่แม่งร้ายเบื้องต้นตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้น้องกิฟอยู่เฉยๆนิ่งๆมันโทรมาตัดสายแล้วต่อจากนี้ถ้ามันโทรมาอีกบอกมันว่าโทรมาหาพี่แก๊สเอาเบอร์พี่ให้มันไปเลย
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคครับงั้นตามนี้นะครับ
โอเคค่ะพี่แก๊ส
ครับผมสวัสดีครับน้องกิฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แก๊ส
เป็นยังไงบ้างมีข่าวดีมาบอกใช่ไหม <laughs> หมายจับออกหรือยัง
ใช่หนูมีอะไรจะให้พี่แก๊สดู
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
หนูส่งคลิปล่าสุดอะไปให้พี่แก๊สดูแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขอดูก่อน
ฮัลโหล
มึงแจ้งความกูเหรอ
ใช่ หนูได้ไปแจ้งความเอง
ถ้ากูผิดกูผิดมึงตาย
ป้าจะมาเก่งอะไรขนาดนี้ตัวเองเอาตัวเองให้รอดก่อน
มึงหวังปัญหากับกูมากใช่ไหมมึงอยากเจอกูใช่ไหม
ป้ามีปัญหาก่อนนะป้ามีปัญหาเองก่อนนะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูบอกแค่นี้แหละถ้ากูผิดกูมึงตาย
โอ้โหมันโทรหาน้องกิฟเมื่อไหร่ครับอันนี้คือคลิปเมื่อไหร่อัดไปเมื่อไหร่
เมื่อกี้นี้เลยค่ะพี่
ชีวิตคนเราก็ต้องมาวุ่นวายต้องมาเจอกับคนแบบเนี้ยมันมีคนแบบเนี้ยอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยอะเราจะหลีกเลี่ยงกับการเจอกับคนแบบนี้ยังไงทั้งที่เราไม่ได้อยากจะเจอกับคนแบบนี้เลยวะน้องกิฟแม่งต้องมาวุ่นวายต้องมาซวยต้องมาคอยจิตตกต้องมาคอยรู้สึกและรองรับอารมณ์กับอีมนุษย์ป้าส้นตีนเนี่ยทุกครั้งทุกครั้งต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะแล้วมั่นใจว่าน่าจะมีมากกว่านี้ด้วยจากคลิปที่ส่งมาให้
บทข้าง
4-5 คลิปอะมันด่าชิบหายตายห่าเลยอะน้องกิฟ
คุยกับพ่อหนูไหมคะ
ขอคุยกับคุณพ่อหน่อยสิคุณพ่อสมสวัสดีครับ
พ่อคุยกับ
ครับผม
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคือผมเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจน้องกิฟอะครับกิฟเขาโอเคใช่ไหม
โอเคครับ
คือเขาปกติเลยใช่ไหมครับเขาไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมเขาโอเคใช่ไหมครับจริงๆใช่ไหมอันนี้คือไม่ต้องเกรงใจผมนะคือตอบได้จริงๆเลย
ช่วงนี้ก็ดูเหมือนเปลี่ยนไปอยู่นิดนึงอยู่ครับ เหมือนจะเป็นแบบจิตตกลงครับ
โอ้ใช่ไหมเพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้อายุมากมายอะฮะน้องกิฟก็14ปีพอๆกับไอ้ก๊อตคนร้ายเลยซึ่งผมเป็นห่วงในเรื่องของสภาพจิตใจมากๆเด็กอายุ14ปีจะต้องมาเจอกับเนี่ยสภาพแวดล้อมแบบเนี้ยจะต้องมาเจอกับคนแบบเนี้ยเขาจะจัดการกับความคิดตัวเองได้ดีมากขนาดไหนอันนี้ผมเป็นห่วงมากยังไงฝากคุณพ่อพยายามดูเรื่องนี้กับน้องหน่อยนะครับผมเป็นห่วงอันนี้ผมช่วยคิดช่วยเตือนครับคุณพ่อแล้วทีนี้เรื่องของคดีความเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อเห็นแจ้งว่าตอนนี้คือหมายเรียกครั้งที่2เนี่ยออกแล้วเอาอย่างนี้ได้ไหมคุณพ่อเดี๋ยวผมอยากจะประสานกับทางตำรวจที่ร้อยเวรที่ดูแลคดีเนี้ยเห็นน้องบอกว่าคุณพ่อไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่เคยทำเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นธุระในการจัดการแล้วคุยให้ได้ไหมคุณพ่อติดต่อไปยังร้อยเวรก่อนแล้วเดี๋ยวคุณพ่อส่งเบอร์มาให้ผมแล้วก็คุณพ่อบอกร้อยเวรว่าจากนี้ไปเนี่ยคดีความคืบหน้าแบบไหนอะไรยังไงให้โทรติดต่อหาผมได้ไหมครับ
ครับ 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 ได้ครับ
ครับทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้เองเนาะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรที่เขาดูแลคดีความนี้แหละก็ดูแลให้แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยผมโทรคุยกับทนายเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอหมายจับออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราปรึกษาทนายเพิ่มเติมอีกทีนึงกับการดำเนินคดีเรื่องนี้ว่าลำดับการในการดำเนินคดีต่อจากนี้ไปเพื่อให้มันรัดกุมและดีที่สุดกับเราเป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับเราจะต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวแกลองปรึกษาทนายเพิ่มเติมให้นะครับคุณพ่อครับ
ครับผม
โอเคฮะแล้วทีนี้
ครับ
มันมีการโพสต์ Facebook ประจานด้วยแล้วทีนี้ตำรวจเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาในเอกสารตัวนี้ของหมายจับอะครับว่ายังไงครับคุณพ่อ
ก็จะเป็นในคดีหมิ่นประมาทครับน้องแก
ติดคุกอะไรยังไงรู้สึกจะประมาณ2ปีถึง5ปีนะไม่แน่ใจอาจจะต้องโทรคุยกับทนายอีกทีนึงนะครับ
พี่แก๊ซเขาโทรมา
เขาคือใครอ่ะอีป้านั่นเหรอ
นั่นใช่
รับเลยรับเลยรับแล้วบอกมันว่ามีปัญหาอะไรให้โทรหา พี่แก๊ซเลยค่ะ ฟังด้วยฟังด้วยฟังด้วยขอฟังด้วย
หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พอดีป้าอยากจะคุยด้วยมีเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ป้าจะผิดอะไรป้าจะคุยอะไรอีกป้าจะโทรมาด่าหนูอีกเหรอ
ป้าอยากจะไกล่เกลี่ยกับน้องกิ๊ฟ
ไก่เกลี่ยอะไรคะ
กิฟกิฟกิฟน้องกิฟน้องกิฟบอกเดี๋ยวพี่โทรกลับบอกมันไปบอกว่าเดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยวพี่โทรหาพี่ขอคุยเองพี่ขอคุยเอง
เดี๋ยวรอพี่แก๊ซโทรกลับแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวพี่โทรกลับเองน้องกิฟวางยังครับ
วางไปแล้วค่ะ
โอเคไอ้ป้ามึงเจอกู ฮัลโหลครับคุณป้าครับ
จ้า
คุณป้าครับพอดีตอนนี้เนี่ยครับก็คือน้องกิฟเองอะครับเขาก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับกับพฤติกรรมของป้าครับไม่ว่าจะเป็นป้าเอาป้ายอะครับไปติดเป่าประกาศตามเสาไฟฟ้าตามที่นู่นที่นั่นที่นี่อะครับตามศาลาอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องที่ป้าโพสต์เฟซบุ๊กประจานน้องกิฟเขาด้วยอะครับแล้วเนี่ยโทรหาเขาต้องหลายรอบอะครับเขาอัดวิดีโอไปหมดนะครับป้าจะเอายังไงอะครับเรื่องเนี้ย
ป้าอยากจะไกล่เกลี่ยป้าอยากจะจบอะค่ะ
อยากจะคุยแล้วทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะฮะตั้งแต่แรกทำไมถึงคิดไม่ได้แบบนี้ครับถ้าคุณป้าไม่ยุ่งวุ่นวายเหมือนตั้งแต่ตอนแรกอะครับยอมรับผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตัวเองเป็นคนทำอะครับแล้วเนี่ยก็มาละลานเขาอะครับเหมือนคุณป้าไม่ได้สำนึกเลยอะเหมือนป้าแบบไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันผิดอะครับ
ป้าทำไปโดย รู้เท่าไม่ถึงการอยากจบดีๆอะค่ะช่วยป้าหน่อยนะคะ
อยากจบดีๆแล้วจะจบยังไงครับคุณป้าจะทำยังไงครับตอนนี้คือถ้าจบตอนแรกอ่ะมันง่ายครับมันตั้งแต่แรกคุณป้าก็จบได้แล้วครับแต่เนี่ยเราต้องมาแจ้งความต้องมาวุ่นวายน้องกิฟต้องมาเสียความรู้สึกอะครับมันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะครับคุณป้าจะมาขอโทษตอนนี้ครับมันได้เหรอครับมันถูกต้องเหรอครับคุณป้าจะรับผิดชอบยังไงครับไหนๆคุณป้าลองบอกหน่อยครับ
เห็นป้าเห็นใจป้าหน่อยได้ไหมคะ
เอาแล้วคุณป้าไม่เห็นใจผู้เสียหายแล้วครับเนี่ยคนอื่นเขารับรู้หมดแล้วครับข้อความคุณป้าเขียนไว้ตั้งแต่ตั้งแย่ครับไปติดประกาศนะครับเอาไปติดตามเสาไฟฟ้าคนทั้งหมู่บ้านเขาก็คิดยังไงอะครับความรู้สึกน้องกิฟจะเป็นยังไงอะครับ
น้องแก๊ซช่วยป้าหน่อยได้ไหมคะน้องแก๊ซจะเอาเท่าไหร่ให้น้องเขาถอนแจ้งความให้ป้าค่ะช่วยป้าหน่อยได้ไหมคะ
คือตอนเนี้ยเรื่องมันก็ดำเนินคดีไปถึงจะออกหมายจับแล้วนะครับเพราะว่าคุณป้าไม่ไปรายงานตัวเลยเขาเรียกป้าสองทีป้าไม่ไปเลยอะครับไม่รู้ป้าได้เอกสารหรือเปล่าอะครับ
ไม่เห็นเลยจ้ะไม่เห็นมีเอกสารอะไรมาเลยนะจ๊ะป้าไม่เห็นเลยจ้ะ
ไม่เห็นได้ยังไงอะครับเขาส่งไปที่บ้านป้าที่ป้าอยู่เลยอะครับเนี่ยต่อไปเขาจะออกหมายจับนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับป้า
ป้าไม่เห็นจริงๆค่ะน้องแจ๊ค
แล้วป้ารับผิดชอบยังไงครับอาจจะจ่ายกี่บาทครับ
น้องแจ๊คจะช่วยป้าได้เท่าไหร่คะเพราะว่า ป้ายอมจ่ายจ้ะให้น้องแจ๊คช่วยป้าหน่อยให้มันจบเรื่องดีๆอะค่ะ
เอา100,000ครับป้า
100,000เลยเหรอคะน้องแจ๊คช่วยป้าหน่อยเถอะป้าทำมาหากินคงหาไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
แล้วมันสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะว่าป้าเป็นคนทำเองนะครับอันนี้คือไม่ได้มีใครบังคับป้าทำนะครับคุณป้าทำของคุณป้าเองนะครับ
ป้าทำไปเพราะว่า
เลี้ยงหลานก็หลานเป็นโจรนะครับหลานก็โกงคนอื่นเขาอะครับสร้างความเสียหายเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอะครับไม่คิดถึงใจคนอื่นเขาอะครับเนี่ยครับมันถูกปลูกฝังมาจากคุณป้านั่นแหละครับผมอยากจะบอกให้
ทำไม่ถึงการค่ะน้องแจ๊ค น้องแจ๊คช่วยป้าหน่อยนะคะป้าให้20,000น้องแจ๊คช่วยไปถอนแจ้งความให้หน่อยได้ไหมคะช่วยป้าหน่อยนะคะ
20,000 บาทเหรอครับ
ป้าจะไม่ทำอีกแล้วป้าสาบานค่ะ
สาบานเหรอครับรอบที่แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ
ทำจริงๆค่ะน้องแจ๊คช่วยป้าหน่อยค่ะ
โอเคครับป้าเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงขอตัดสินใจก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับน้องกิฟครับมันให้น้องกิฟ20,000น้องกิฟเอาไหมอันนี้แล้วแต่น้องกิฟนะแต่ถ้าเป็นพี่พี่ไม่เอาครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพอจ่ายไปแล้วเนี่ยมันไม่รู้มันไปโกงใครต่อการที่เราปล่อยให้มันมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ครับอยู่โลกภายนอกได้มันก็จะไปหาเงินไปโกงแล้วก็เอามาจ่ายกับคนแบบนี้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแจ้งความมันก็จะจ่ายแต่ถ้าเราไม่แจ้งความมันก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะว่าการแจ้งความไม่ใช่ทุกเคสไม่ใช่ทุกคนที่ตำรวจจะดำเนินคดีนะครับมันมีคนมากมายที่โดนโกงเราไม่แจ้งความแล้วก็ไม่ดำเนินคดีอะไรเลยมันก็จะมีคนแบบนี้ครับที่แม่งปล่อยไปขี้เกียจไม่อยากจะไปวุ่นวายปัดความรำคาญถือว่าซะว่าเป็นเวรกรรมถือว่าซะว่าซวยปล่อยเงินทิ้งไปอีป้าแบบนี้อีคนจนๆอีพวกโจรแบบนี้มันก็จะได้เงินแบบนี้ไปเรื่อยๆครับอันนี้แล้วแต่น้องกิฟนะพี่ก็อยากจะเล่าให้ฟังนะน้องกิฟลองตัดสินใจดูว่ายังไงเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของน้องกิฟเนาะถ้าน้องกิฟพอใจกับเงิน 20,000 บาทกิฟเอาเงิน 20,000 บาทแล้วก็ไปถอนแจ้งความก็จบไปแต่ถ้าน้องกิฟไม่โอเคน้องกิฟก็จับมันเข้าคุกในข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็อีกหลายข้อหาที่ตำรวจเขาไล่มาอีกเยอะเลยครับ
หนูอยากจับมันเข้าคุกมากกว่าพี่แก๊ซ
โอเคคุณพ่อว่าไงอ่ะคุณพ่อว่าไงคุณพ่อสมครับ
ดำเนินคดีต่อเลยครับ
เนาะผมก็ว่าอย่างนั้นครับคุณพ่ออย่างนั้นก็ยังไงเดี๋ยวเรารอตำรวจโทรมาแจ้งเรื่องหมายจับเมื่อไหร่เราก็เตรียมตัวกันครับคุณพ่อแล้วก็ผมว่าลากมันเข้าคุกอีกว่าอีหานี่มันจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกครับคุณพ่อครับผมงั้นสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแก๊ส
ครับสวัสดีครับพี่ตำรวจครับ
สวัสดีครับตอนนี้หมายจับออกแล้วนะครับน้องแก๊ส
โอ้ขอบคุณมากๆเลยฮะขอบคุณมากๆเลย ทีนี้อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะนัดแนะกับทางผู้เสียหายอะครับเจ้าทุกข์เขาอะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปหาพี่ตำรวจอะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เนี่ยเรานัดเจอกันอยู่ที่บ้านคนร้ายก็ได้ครับ น่าจะเป็นวันไหนได้อะครับ
ได้ครับ โอเคครับอีก2 วันน้องแก๊สพร้อมไหมครับผม
ได้ครับอีก2วันเนาะพี่ตำรวจอย่างนั้นเดี๋ยวอีก2วันเจอกันครับผม
ครับได้ครับผมโอเคครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเอาละมึงบันเทิงไอสัตว์มึงเจอกูอีป้าอีเวนโทรหาน้องกิฟก่อนฮัลโหลครับน้องกิฟ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินค่ะ
พี่มีข่าวดีมาบอกครับน้องกิฟเมื่อกี้นี่เลยคุณพ่ออยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
เปิดลำโพงให้คุณพ่อฟังด้วยเลยเมื่อสักครู่นี้ทางร้อยเวรตำรวจที่เขาดูแลคดีความเราอะครับเขาโทรมาแจ้งเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้หมายจับออกเรียบร้อยแล้วนะอีก2วันเดี๋ยวพี่จะเดินทางไปบ้านน้องกิฟแล้วไปหาจากนั้นเนี่ยเราจะนัดแนะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วไปบุกจับมันที่บ้านครับน้องกิฟดีใจด้วยมันจะได้ไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ต่อให้มันจะขอร้องอ้อนวอนอีป้านี่มันจะเล่นบทดราม่ามันจะอ้อนวอนขอร้องนั่นนู่นนี่สารพัดสารเพน้องกิฟอย่าใจอ่อนนะครับคนเดียวที่จะยอมความได้คนเดียวที่จะตัดสินว่าคดีความนี้จะเป็นยังไงคือน้องกิฟเพราะฉะนั้นแล้วอย่ายอมเด็ดขาดให้ตำรวจจับมันเข้าคุกอย่างเดียวโอเคไหมครับใจนิ่งๆแข็งๆไว้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีก2วัน
ใช่ ได้ค่ะ ค่ะ ได้
เดี๋ยวพี่ไปหาครับผมคุณพ่อครับเจอกันนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับมึงเจอกูแม่งสะใจไอ้เหี้ย มีอีกเคสหนึ่งครับน้องผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพลเมืองดีมาให้ข้อมูลกับผู้เสียหายครับหลังจากที่เป็นพลเมืองดีให้ข้อมูลไปก็มีป้าของคนร้ายครับที่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็จะมีคนร้ายที่ชื่อว่าก๊อตกับมีป้ามันหลังจากที่ผู้เสียหายเนี่ยครับเขาได้การช่วยเหลือป้าเนี่ยก็กำลังจะเกือบถูกจับครับป้าก็ยอมโอนเงินคืนแทนให้กับคนร้ายก็คือหลานตัวเองครับให้กับผู้เสียหายเพราะกลัวจะโดนจับเพราะคดีความมันออกหมายเรียกครั้งที่2ละมันก็จ่ายเงินแล้วก็ถอนแจ้งความจบกันไปครับหลังจากที่จบคดีความไปเรียบร้อยเนี่ยอีป้าก็มีความโกรธแค้นกับพยานก็คือคนแถวบ้านที่เขาให้ข้อมูลมาอันนี้เป็นความรู้กับผมด้วยเหมือนกันนะว่าผมจะไม่สามารถเปิดข้อมูลเกี่ยวกับตัวพยานได้มันมีผลเสียมากๆต่อให้ตัวพยานเขาบอกว่ายินยอมที่จะเปิดจริงๆก็ไม่ควรเปิดเพราะสุดท้ายแล้วมันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคิดกันให้มากขึ้นกับการที่เราเอาข้อมูลอะไรมาและจะเอามาเปิดเผยอย่างเงี้ยครับคือผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นในเรื่องพวกนี้อันนี้ก็ใหม่กับผมมากเหมือนกันหลังจากนั้นพี่อานนท์น้องแม่งถูกอีป้าเนี่ยข่มขู่คุกคามถูกโพสต์ประจานถูกเอาป้ายมาติดในหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับในอำเภออำเภอหนึ่งที่จะมีกันอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนครับคนก็จะรู้จักกันหมดนึกถึงบ้านนอกนึกออกไหมครับทุกๆบ้านแม่งรู้จักกันหมดเลยการติดป้ายตามเสาไฟฟ้าเนี่ยครับเขียนอุ้ยผมมีข้อความด้วยแต่ผมไม่ได้เตรียมมาเขียนลูกอีสมสมนี่คือพ่อเขา
อ่าใช่
ลูกอีสมล้านกะหรี่หลายหลายผัวอะไรอย่างเงี้ยครับคือเหมือนกับโกรธแค้นน้องผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่ากิฟที่เป็นพลเมืองดีเอาข้อมูลมาบอกพวกผมว่าเนี่ยบ้านบักหาก๊อตเนี่ยคนร้ายอยู่ตรงนี้นะพี่อุ้ยพี่มันอยู่โรงเรียนนี้นะนู่นนี่หมูมีเบอร์ป้ามันผมก็เลยโทรไปหาป้ามันจนเราแบบจบคดีความแล้วเขายอมคืนเงินได้จนทุกอย่างมันเรียบร้อยออกมาดีต้องขอบคุณน้องกิฟกับคุณพ่อด้วยคุณพ่อก็ออกมาคุยมาพูดดีมากแต่กลายเป็นว่าหลังจากคดีความจบคนที่ซวยคือน้องกิฟกับคุณพ่อที่ถูกละลานอีป้านี่ก็มาด่าถึงหน้าบ้านมาละลานเหมือนกับให้น้องกิฟเขารู้อ่ะเป็นการสั่งสอนของอีป้าประมาณว่าเนี่ยมึงวันหลังมึงอย่ามาเสือกเรื่องของชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้หมายจับออกแล้วเหมือนกันในข้อหา
โอ้ เออ
อะไรนะผมจำข้อหาไม่ได้แล้ว
หมิ่นประมาทเหรอ
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาคือเรื่องนี้มันแบบพี่มันเกิดขึ้นจริงมันมีจริงๆใน
อ้าวแล้วออกหมายจับแล้วยังไงอ่ะ
ทีเนี้ยผมก็อยากจะถามว่าในกรณีแบบนี้ครับมันจะเกิดผลยังไงบ้างกับอีป้าคนนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนดูให้รู้ว่าการไปโพสต์ประจานกับใครแบบนี้การไปติดป้ายกับใครแบบเนี้ยมันจะเกิดโทษอะไรบ้างทางกฎหมายครับ
คือจริงๆไม่มีสิทธิ์ทำได้อะครับหมิ่นประมาทในการโฆษณาโทษมันจะจำคุก2 ปีแต่ว่าถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยศาลก็อาจจะรอลงอาญาแต่ศาลจะปรับหนักหน่อยเดี๋ยวนี้แถวกรุงเทพเนี่ยศาลปรับถึง40,000เลยนะแล้วก็ถ้ารับสารภาพเหลือ 20,000
เฮ้ย 40,000แล้วเราได้เงินไหมอ่ะ
ไม่ได้คราวนี้ปรับข้อหลวงแต่ว่าถ้าเราจะเรียกเอาตังค์เนี่ยเราต้องยื่นคำร้องขอค่าเสียหายเข้าไปในคดีอาญาคดีนั้นอย่างเช่นสมมติว่าตอนกำลัง
เอ้า อ๋อแล้วให้เราใส่ข้อมูลเข้าไปในคำร้องตรงนั้นด้วยว่าเราต้องการค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็คือมัน ใช่ครับช่วงพิจารณาเนี่ยใช่ช่วงศาลพิจารณาก่อนเป็นคำพิพากษาเนี่ยครับเราก็สามารถเขียนคำร้องยื่นขอค่าเสียหายเข้าไปได้หรือว่าถ้าทำไม่เป็นก็จ้างทนายเข้าไปยื่นอย่างเงี้ยครับ
จากสภาพจิตใจ อ๋อโอเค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 
ถ้าเราไม่ยื่นตรงนั้นเราก็จะไม่ได้ในส่วนนั้นศาลก็จะตัดสินเฉพาะคดีอาญาไปแล้วก็โทษปรับแต่ถ้าเรายื่นขอค่าเสียหายเข้าไปด้วยเนี่ยศาลก็จะพิจารณาให้เราในส่วนนั้นด้วยว่าเสียหายเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
เอาอย่างนั้นก็ฝากเตือนภัยกันอีกหนึ่งคดีนะครับทุกคนว่าอย่าไปโพสต์อย่าไปประจานใครทำผิดก็ต้องยอมรับผิดปรับปรุงตัวแก้ไขไม่ใช่ยังไม่ได้สำนึกผิดแล้วยังจะมาโกรธแค้นคนที่เขาให้เบาะแสอีกที่เขาเป็นพลเมืองดีอีกส่วนหนึ่งก็มาจากผมด้วยแหละผมมันก็โง่เองนะครับที่ไปเปิดเผยข้อมูลน้องเขาทำให้น้องเขาต้องมาวุ่นวายแบบนี้อ่ะก็เป็นประสบการณ์ให้กับตัวผมเองด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ได้ฟังด้วยเรียนรู้มันไปพร้อมๆกันพร้อมกับกฎหมายวันนี้ที่ทางทนายอานนท์นะครับมาให้ความรู้เราในแง่กฎหมายเคสมนุษย์ป้าสุดอลเวงปวดหัวกับมนุษย์ป้าคนนี้มากเลยพี่เดี๋ยวรอดูคลิปนะตลกชิบหายเลยผมไม่เคยเจอคนแบบนี้กับตัวเองจริงๆมีแต่คนอื่นเล่าให้ฟังมีแต่เขาพูดถึงว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ป้านึกออกไหมฮะมีคลิปนู่นคลิปนี้อันนั้นออกมามนุษย์ป้าโอ้สุดจริงเดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทนายอานนท์มากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนครับและนี่คือทนายอานนท์นะครับรับปรึกษากฎหมายทุกๆด้านเลยใครอยากจะปรึกษาทนายอานนท์ในด้านกฎหมายต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อและทักเข้าไปหาทนายอานนท์ได้ที่ด้านหน้าของเราตรงนี้เลยนะครับทุกคนขอบคุณทนายอานนท์มากๆอีกครั้งหนึ่งครับแม่งเอ้ยยากกูมันจะโกนน้ำควยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำมาค้าขายแบบสุจริตไม่ได้เลยครับผมพอถูกโกงมาก็มายากพวกกูครับทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดหนึ่งนะครับเพื่อไปตามหาอีป้ารถอยู่ไหนเนี่ยโอเค ไปเราจะเดินทางไปจังหวัดหนึ่งนะครับเพื่อไปตามหาอีป้าครับทุกคนก็จริงๆไม่ได้ตามหาเนาะเพราะว่าเราก็รู้บ้านอยู่แล้วมีบ้านมีที่อยู่ชัดเจนทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับตอนนี้หมายจับออกเรียบร้อยแล้วหมายค้นก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนคือตอนนี้เราได้นัดแนะกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกับทางน้องกิฟแล้วก็คุณพ่อไว้เรียบร้อยละที่จะเดินทางไปบ้านอีป้าคนนี้นะครับทุกคนอ่ะเอาไป เนี่ยนะครับทุกคนไม่ง่ายเลยฮะการเดินทางแต่ละครั้งผมมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นกับแต่ละคดีความที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกูก็ไม่ได้อยากจะจับขนาดนั้นนะทุกคนก็ฝากเตือนภัยกันเนาะลงคลิปเพื่อป้องกันภัยเพื่อเตือนภัยนะครับก็เตือนภัยครับทุกคนครับอย่าถูกโกงดีที่สุดครับทุกคนไปเราจะเดินทางจากนี่ทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะ
5 ชั่วโมงครับประมาณ400กว่ากิโลนึง
อ่ะโอเคส่วน
ทำไมเราไม่ได้ไปเที่ยวแต่เราต้องไปจับโจร เวลาว่างควรไปเที่ยวปะวะ
ไม่แต่ ไม่เป็นไรนี่ก็คือมันคือชีวิตเราอะเนาะเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมเรามีโอกาสได้เตือนภัยเรามีโอกาสได้ทำดีก็ไอ้เหี้ย
ก็ สบายใจแล้ว
พูดแล้วหล่อไอ้เหี้ย
สบายใจแล้ว
ไปทุกคนครับผมเดินทาง let's go ครับสวัสดีครับน้องกิฟต์พี่แก๊กกำลังจะออกเดินทางจากขอนแก่นนะประมาณ5เกือบ6ชั่วโมงไปเจอกันที่ location ตามที่น้องกิฟต์ส่งมาให้เนาะคือบ้านอีป้านั่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับพี่แก๊สคุยกับตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วนะนัดแนะกับตำรวจนัดแนะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เรียบร้อยหมดทุกอย่างละก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยตาม
ได้
GPS ที่เราส่งไปนะครับ
ใช่ค่ะแก๊สโอเคค่ะ
โอเค ครับทุกคนใครที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับไปดูก่อนเว้ยถึงจะเข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเนี้ยมันเป็นยังไงคือมันเกินจะเยียวยาจริงๆผมไม่ได้อยากจะทำแบบนี้นะครับย้ำอีกทีนึงว่ากูไม่ได้ชอบจับโจรกูไม่ได้ชอบมาตามล่าใครอะไรแบบนี้เลยแต่ในเมื่อเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือใครต่อใครเราสามารถช่วยเขาได้เราสามารถทำคลิปวิดีโอเพื่อเตือนภัยสังคมและเป็นความรู้ในการป้องกันตัวกับคนที่ดูได้ผมก็อยากจะทำแต่ถ้าเลือกได้ตั้งแต่วันนั้นวันแรกกูก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นใจกูด้วยเนาะก็ฝากแชร์คลิปแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานอย่างพวกเรานะครับค่าน้ำมันค่าทำงานต่างๆนานาคือเราไม่เคยเก็บเงินกับใครแม้แต่บาทเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คือมาด้วยใจล้วนๆทุกคนครับ ไป let's go ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับขออนุญาตครับ
เข้าไปนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามา แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้าอยู่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้าครับ
พี่ชื่อพี่ยุพาวันไหม
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนดูชื่อแล้วก็ รูปตอนนี้นะครับพอดีเดี๋ยวผมจะเชิญตัวไปที่โรงพักเป็นหมายนะครับหมิ่นประมาท
ค่ะ
แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์
ครับผมอันนี้เป็นหมายจับนะครับคุณป้าผมแก๊สนะครับครับคุณป้าเดี๋ยวขออนุญาตเชิญตัวไปที่โรงพักนะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการฝากขังต่อไปยังไงคุณป้าก็ไปให้ปากคำในชั้นศาลอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมอย่างนั้นคุณป้าขอเชิญตัวนะครับแล้วก็อยู่ไหมครับ
เชิญเลย
ไม่อยู่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับผมป้างั้นขออนุญาตเชิญตัวนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เรา ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจับกุมตัวคุณป้านะครับ ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เรามาพร้อมกับหมายจับนะครับแล้วก็หมายค้นนะครับทุกคนครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตนะครับ ไปคุยกันอีกทีนึงหลังจากนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะ ไปครับ ไอ้สัส
ได้กลับแล้ว
สะใจชิบหายเลยทุกคนคือผมไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลหรือภาพอะไรบางอย่างได้เยอะมากนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าเห็นประมาณนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าตำรวจเขาก็ขอไว้มันเป็นเรื่องของแง่กฎหมายด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของรูปคดีความด้วยเพราะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นตอนของศาลที่เขาจะพิจารณานะครับซึ่งผมดูทรงแล้วเนี่ยอีป้าแม่งมีตังค์ไม่รู้มาจากการโกงหรือเปล่านะเพราะมันพร้อมจ่ายมากตอนที่เข้าไปถึงที่บ้านมันนะมันก็คือเหมือนมีการแบบต่อรองเจรจาเชื่อจ่ายเงินด้วยนะแล้วก็มีการโวยวายไม่ยอมนะครับเราก็ถ่ายมาได้แค่บางส่วนบางท่อนนิดๆหน่อยๆในโรงพักเนี่ยคือถ่ายไม่ได้เลยคือเหมือนตำรวจเขารู้เหมือนเขารู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
เขาไม่เอากล้องเข้าไปเลยแล้วเขาเช็คด้วยเขาขอความร่วมมือซึ่งพี่ก็โอเคไม่อยากจะมีปัญหากับเขาเพราะว่าเขาก็น่ารักมากแล้วพี่ตำรวจที่เนี่ยก็คือต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆนะครับที่จังหวัดนี้เราพูดไม่ได้เนาะใช่ไหม
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
ซึ่งก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมากๆจริงๆที่อุตส่าห์เป็นธุระในการจัดแจงทุกอย่างให้เราโดยที่ให้ความร่วมมือดีมาก
ใช่
นะครับแล้วก็เหมือนกับเขาเองก็คงเห็นใจน้องกิฟเหมือนกันแล้วก็รายละเอียดของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอีป้าเนี่ยก็หนักหนาสาหัสมากๆครับทุกคนก็เลยเขาก็เลยเหมือนกับทำงานเต็มที่มากๆนะครับซึ่งอีมนุษย์ป้านี้นะครับโดนไปทั้งหมดคือประมาณ 3-4 ข้อหาที่ตำรวจเนี่ยเขาแจ้งข้อกล่าวหาไปเบ็ดเสร็จแล้วคุณป้าคนนี้เนี่ยจะโดนโทษนะครับจำคุกอยู่ประมาณ5 ปีเดาว่านะอันนี้คือขึ้นอยู่กับการตัดสินของศาลอีกทีนึงแล้วก็โดนค่าปรับเนี่ยประมาณ
ใช่
500,000 บาทซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินของศาลอีกทีนึงยังไงหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยพี่ก็จะโพสต์ในหน้า Facebook อัปเดตแล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็ความคืบหน้าของคดีความนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับทุกคนแต่เบื้องต้นตอนนี้คือก็นำฝากขังที่โรงพักแล้วนะครับแล้วก็จะไปขังที่ศาลต่อไปครับทุกคนก็ฝากเตือนกันนะครับอะไรที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็อย่าทำครับมันสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศของเราเนาะการซื้อขายในโลกออนไลน์นะครับมันจะได้ดีกว่านี้นะครับทุกคนก็ช่วยๆกันครับกับขอนแก่นนะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะครับผมดีใจมากๆที่ในเคสนี้เราได้ช่วยเหลือน้องอยู่คนนึงคือน้องกิฟต์นะฮะกี่
ป้า
EP แล้ววะ4 EP ไอ้ซ่ามันมีเนื้อหาช่วงที่เราไปบ้านน้องกิฟต์นะครับแล้วก็มีเนื้อหาตอนช่วงที่เราอยู่หน้าบ้านป้ายืนเถียงกันสักพักหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปบ้านป้าด้วยแล้วก็มีเนื้อหาที่โรงพักช่วงนี้คือเปิดเผยไม่ได้เลยนะครับและน้องกิฟต์คือบอกว่าสามารถเปิดหน้าน้องกิฟต์ได้เปิดบ้านน้องกิฟต์ได้เปิดทุกอย่างได้หมดเลยน้องกิฟต์ไม่บอกว่าไม่ต้องเซ็นเซอร์แต่ว่ากูมีประสบการณ์แล้วกูจะไม่ขอเปิดเผยพลเมืองดีอีกเด็ดขาดต่อจากนี้ไป
น้องกิฟน่ารักมาก
นะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันมีผลเสียมากกว่าผลดีเอาเป็นว่าเราเชิดชูคนที่เป็นพลเมืองดีแล้วกันเนาะแล้วก็เก็บน้องไว้ในจุดที่ควรจะอยู่เป็นประสบการณ์เลยกูเลยอะมึงสู้ตายมากอีเหี้ย
ใช่ ทำเป็นหนังสั้นได้เลยเนี่ย
สองอันน่ะจริงๆเอามันหนังสั้นยังได้เลยอะ
ใช่
เหี้ยแม่งเยอะมากแล้วจังหวะที่อีป้าแม่งโวยวายโรงพักอะแม่งขี้วีนสัตว์อีเหี้ยคนส้นตีนเหี้ยอะไรอะ
โอ้ดูแต่ตอนที่มันโทรคุยหน่อยมันบ่นหนักอยู่นะ
แล้วคือมันดูเหมือนกับว่ามันจะพยายามแบบปฏิเสธหลายข้อกล่าวหาเหมือนกันนะว่ามันไม่ได้ทำนะที่หลักฐานแม่งชัดมากจังหวะที่มันบอกว่ามันไม่ได้เอาป้ายอะเอากระดาษอะไปติดแล้วน้องกิฟมันยืนเถียงกับมันเว้ยแล้วมันเถียงกับน้องกิฟว่ากูไม่ได้เป็นคนทำกูมึงด้วยต่อหน้าตำรวจเลยตำรวจปุ๊บเขาเอาหลักฐานมาให้ดูว่ามันมีวิดีโอมันมีภาพที่อีป้าเนี่ย
ปากจัดนะ ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ มันมีกล้องวงจรปิดตามหมู่บ้านด้วย
ใช่ที่เขาเห็นว่ามันน่ะเป็นคนเอามาติดแล้วมันก็แบบเงียบส้นตีนน่ะคืออันไหนไม่มีหลักฐานน่ะมันเถียงคอมันเอ็นน่ะ
ใช่ หน้ามึน
คือคนแบบนี้มันมีจริงๆคนมันเหี้ยก็คือเหี้ยคนมันสารเลวคนมันชั่วคือแม่งเชื่ออะไรไม่ได้คนมันตอแหลนึกออกปะ
ใช่ คนมันเห็นแก่ตัวพี่
อู้ ทุเรศโคตรเกลียดเลยคนแบบนี้เหี้ยส่วนหน้าแม่งติดคุกเนาะ
ไป เจอกันคลิปหน้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจ GAZ X2 ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆ อยากติดต่อพี่แก๊ซ X2 มาเด้อครับ มาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจ GAZ X2 ส่งข้อความมาเลย แล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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 